ผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ผมไม่รู้ว่าผมมาจากไหน ผมไม่รู้สัญชาติที่แท้จริง ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอดีตของตัวผมเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือ เนี่ยพ่อผม นี่ก็แม่ผม และนี่คือบ้านของผม ประเทศไทย ที่ผมรักที่นี่เพราะคนที่นี่ทำให้ผมได้รู้จักกับการให้ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ถึงแม้ผมอาจจะไม่ใช่คนที่นี่ แต่ผมอยากจะตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่ผมอยู่ แผ่นดินที่ให้ความอบอุ่นและความรัก แผ่นดินที่ทำให้ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกัน แผ่นดินไทย ชาติกำเนิดไม่สำคัญ แค่รู้คิด รู้ทำ และรู้สำนึกต่อแผ่นดินไทย